บ๊อบ do something บ๊อบ do something บ๊อบหลับ
เดี๋ยวหลับจริงเลยเหรอ โดนเรื่องพี่บ๊อบโดนเรื่อง
เวท
พี่บ๊อบเก่ง
โดนแก้ กินแล้วห้ามออกนะ กินแล้วคือนอนนะอันเนี้ย ห้ามมีข้อโต้แย้งนะ ข้อโต้แย้งนะ พี่พี่ให้ไหวพี่อะไรอะ มันบุกใช่ไหม โอ้ไอ้เหี้ยมันบุก
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
อ๋อเหี้ยไปกินทุกมือ ตาตา เหี้ยเหี้ยกลัวกลัวกลัว กลัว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  กลัวกลัวกลัว กลัวกลัวกลัว เมื่ออยู่ดิเฮีย
ตายจริงครับบ๊อบแก่ เอาเยี่ยบ๊อบ
ไอ้เหี้ยแขนว่ะแขนแบบแขนจัด แขนจัดมันแขนจัด เออนิ่ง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  แดกของก่อน เราไม่ได้
มีแค่นี้ไอ้สัตว์มึงอยู่มึงอยู่กันในรูแค่นี้เหรอไอ้เหี้ยไอ้สัตว์สภาพเหี้ย
เกลือ
เกลือเข้าเกลือ ด้วยลูกด้วยลูกช้าง
แล้วมีกี่คนเนี่ยไอ้เหี้ย ไทยกูรู้มึงทำได้มึงลงไปชมได้ปะมึงไม่ได้แดกกันอะไปดิ
รอให้มันขึ้นมาก่อน
ฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไอ้เหี้ยนี่เพิ่งมาไอ้สัตว์ไอ้นี่หลงฝูง
เดี๋ยวโดนฝั่งเนี้ยโดนฝั่งเนี้ยโดนฝั่งเนี้ยไปชุบดิไปชุบดิไทยไป
รอรอรอก่อน
เออเดี๋ยวชุบเดี๋ยวไอ้นี่ให้เดี๋ยวไอ้นี่ให้เดี๋ยวยิงให้
พี่มันล้มก่อนเลยนะลงไปอ่ะ
ตอนนึงหามุมยิงกัน
รอนะ
เร็ว
ไอ้เหี้ยตะไคร่น้ำมันโดดลงมาเว้ยเฮ้ยทุกคน
อือหือไอสัตว์แม่งมาล้วงข้างหลังไอ้เหี้ย
นี่ไง
มึงอยู่นี่ดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกว่าจะได้ตัวไปไหนมาเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ตัวนี้เลียเก่งด้วยดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยลิ้นสากมาแล้วตัวเนี่ย
เลีย
แถบแถบแถบ
แทบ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 ไอ้ตายกูนึกว่าหมาไอ้บอสไปแลบลิ้นดิไอ้เหี้ย
ร้องเลียเก่ง
ไม่
ไม่ว่าจะไหนวะ
แก๊งตัวเองไอ้เหี้ยต้องมาเกาะบารมีคนอื่นเขาไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แก๊งมันแตกแล้วไอ้สัตว์โดนกูตบไปอ่ะไปถามโอโม่ดู
ฮะเกี่ยวอะไรโอโม่เกี่ยวอะไรโอโม่เกี่ยวอะไรกับโอโม่เกี่ยวอะไรโอโม่วะเกี่ยวอะไรโอโม่วะ
โอ้ยนี่ตัวโง่เลยพี่ตัวโง่เลย
นี่มันตัวร้องมาแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่
แก๊งแก๊งมันโดนกูตบจนแตกอ่ะลองไปถามดู
โอ้โหบ๊อบมันร้องแล้วพี่
โอโม่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะผมบอก
เป็นเหรอมึงอยากเป็นบอสเหรอฮะฮะไอ้ขี้ข้าไอ้ตัวเลีย
ไอ้บ๊อบมึงฟังกูนะเมียมึงอ่ะ
ขี้ร้องยิ้มเป็นได้หรอกเว้ยไอ้เหี้ย
โอโม่แก๊งแตกเพราะกูมึงฟังกูไว้ไอ้ขี้โง่เปลี่ยนจากอมลูกอมอมส้นตีนกูเปล่าควาย
ป้าป้าอยู่ไหน
ไม่เห็นนะไม่เห็นมันอะ
ป้าป้า
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ยไอ้ที่ไรหลังหน้าไอ้ที่ตัวประกอบ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวไหนด่าลูกไว้เหี้ย
ไม่ไม่ป้าเคยเห็นป้าถือมาเชบอกให้ป้า
แล้วมันตบพ่อมันด้วยตอนเนี้ย
ปิดดอกเล่นเป็นปะเนี่ย
อะไรตบพ่อด้วย
ครอบครัวคุณน่าโดนผมหมดเข้าใจปะ
โอ้ทำไมมึง มึงไปตามมึงไปโรงพยาบาลดิ
ได้พี่
ตบพ่อใครวะเนี่ย
เหี้ยฮกกุนเดินระวังขานะไอ้เหี้ยมึงยี่ชอบเลียระวังกัดขา
อะไรนะช่วงนั้นทีซีให้พี่เพิ่มในแก๊งโอโม่เปล่าช่วงนั้นไม่นะผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโอโม่นะแค่มันมีคนดีจีเก่าๆมันอยากกลับมาเล่นประมาณสิบกว่าคนแล้วมันก็ไปทำแก๊งกันเองเฉยๆไม่เกี่ยวผมนะก็เลยงงอะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับผมวะก็เลยงงไงว่ามันเกี่ยวอะไรวะผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะผมแค่อ่ะมันมีเซตดีจีประมาณสิบกว่าคนมันมันอยากกลับมาเล่นมายี่สิบอ่ะเออมันแล้วมันก็อยากทำแก๊งเออมันก็ทำแก๊งประมาณเดือนสองเดือนตอนแรกผมก็คิดว่ามันทำเล่นผมก็เลยเออเขาขึ้นแก๊งจริงจังคือซื้อบ้านนู่นนี่นั่นเออผมก็เลยให้ให้รถโลมันไปใช้อะไรอย่างนี้รถประมูลไปสองคันอะไรแบบนี้ที่มันยังเป็นของดีจีอยู่แค่นั้นเอง มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลยไม่เกี่ยวอะไรกับแก๊งผมวะ
แต่รอดูอยู่
แต่มีข้าวเจ้ามาดูอะ แม่สาวข้าวเจ้าให้บีก่อน พี่ พี่นี่นะพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟฟู่ มันจะเอาอะไรมาสู้ผมใช่ไหมพี่ก๊อฟพี่หัวมันหัวพี่ยังแตกในเทรนนิ่งอยู่เลยใช่ป่ะ โอ้โห ขนาดพี่ก๊อฟบีบีซีนั้นเนี่ย อยากพี่อยาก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 พี่อยาก เรื่องพี่ยังติดที่ไม้ผมอยู่เลยพี่ เอ๊ะ เฮ้ยเฮียเขางัดร้านกันว่ะประชาชน โอ้ กลัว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  ช็อตตอนนี้แกไม่ได้คิดเลยดิ ไม่อยากแจ้งอะไรเฉยๆก็ตลอด <laughs> พี่ยังเป็ดมาพี่พี่ยังเป็ดมาพี่
หน้าโรงพยาบาลรอชุบหน่อยค่ะ
เออไปไปรับเคสเมืองบนต่อเลยถ้าไปถึงแล้ว
แต่อยากรู้จริงๆอ่ะมันเอาข่าวมาจากไหนวะว่าผมเป็น หัวแก๊งโอโมแก๊งแตกอะไรวะไอ้เหี้ยงงกับมันอะ
หมอกระเป๋าหกห้าค่ะ ได้ค่ะ กระเป๋าแปดร้อยค่ะ
ได้ค่ะ
สี่ห้าครับ โอนครับ
นี่ฮะแปดร้อยนะฮะ
เอ็งจอดรถเลยเนี่ย
เรียกอะไรนะครับคุณหมอ
เจ็ดสี่ห้าครับ
เจ็ดสี่ห้าเดี๋ยวหน้าตู้ให้ครับ
โอ้ยจุนนะโอ้ยจุนจุนไม่ได้จุนไม่ได้โอ้ยตาเยียว ซื้อดีอีกหน่อยครับซื้อดีครับหนูยิ้มดีอีกหน่อยครับ
สี่ห้าครับเจ็ดสี่
เอาสามอันอืมหนึ่งกับห้ามึงจำหนูยิ้มได้ปะ
เดี๋ยวโดนบินนะ เดี๋ยวโดนบิน
หนูยิ้มแฟนเก่าพี่บ๊อบปะ
ไม่ใช่เฮียน้อง
ใช่เหรอไม่แค่น้องเหรอ
เออ
ใช่ครับ
ตอนนั้นไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
ไม่ได้เป็น
สี่ห้าครับ
หนึ่งห้า
ไปบินวันนี้
เอาสามอันติ๊กอะไรอ่ะ
หกห้า
ทำไม
ขอบคุณครับ
ที่จ่ายบินอยู่ไหนครับหมอ
นี่ปะ เออแต่ที่จ่ายบินอยู่ไหนวะ
หายไปแล้วนี่จ่ายบิน
พี่จ่ายบินอยู่ไหนครับ
กันไว้เลยอ่ะพี่
เออคุยอะไรวะ
เจ็ดสี่ห้าครับ
ที่ผมโดดลงไปแล้วยิงผมอ่ะ
ไม่กูโดนล้วงข้างหลังเลยมึงโดนไปปุ๊บกูมึงวิ่งปุ๊บกูโดนล้วงเลยอ่ะเพราะไอ้เหี้ยกูกำลังลั่นเลย
กูเห็นแมองบนยิงกูสักทีว่ะ
กูบอกมึงแล้วให้โดดมาตั้งแต่แรกมันขึ้นมามา
กูโดดลงไปอ่ะกูโดดลงไปกะชุบกูชุบได้แล้วล่ะ
ไปไป
มามามามันมันไม่ใช่ story ที่เล่นเอ้ยเล่นเล่นนับไปเล่น
นี่หรือว่าจะโยกโยกดีกว่าโยกดีกว่า
เดี๋ยวดีกว่าว่า
โดนทีละคนหรือเปล่า
เออ ไปกระหลัดการดีกว่ามันจะได้นานๆน้อยไม่อยากเล่นวนลูปอ่ะอยากเป็นแมป ไม่ชอบ
พร้อมกันรอรอรอ
ต้องรอหมอ
ไม่อยากเล่นแบบเนี้ยแบบแบบนี้แม่งไม่หนุกจริงไอ้เหี้ยแบบนู้นยังมีพื้นที่
จอดรถดีโคตรเยอะเอาไปคนละคัน
เจอรถปะ
ยืนพี่ก็ยืนรถละสามคันเลยรอเลย
ไอ้เหี้ยเราไปคนมันเหลืออยู่หย่อมหนึ่งแล้ววะเอาหายไปไหนคนวะ
คนน้อยจัดแต่มึงดูดิ
เราไม่
เราไม่ได้
หมอครับตามตามตามหมอส่งให้หน่อยครับ
หายไปไหนหมด
แต่มันเยอะพี่
ส่งกันหน่อยครับหมอหมอ
เก็บกัญชาเราเยอะกว่านี้
หมอไปส่งนะครับหมอ
เก็บกัญชาเราเยอะกว่านี้
พี่บ๊อบมีเพื่อนที่เหม่อคนนึงอยู่ในโรงพยาบาล
มีเพื่อนเหม่อ
ใช่เหรอ
ก็ไปเรียกเขามาดิครับ
หมอครับคันนี้ไม่มีคนขับ
เอาอีกแล้ว
ครับหมอ
เมื่ออีกแล้ว
ก็ปล่อยมันโดนแบล็คลิสต์เด็กใครใครเหม่อก็ไปดูดิ
ป๋าป๋า
ป๋ากูปะ
อ๋อ
ที่ไหนเหรอ
เออเดี๋ยวให้เขาชุบให้เขาจ่าย
ครับเพื่อนๆอยู่ไหนกัน
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาให้จุ่มหน่อยเว้ยมาให้จุ่มหน่อยเว้ย
หมอหมอรอแป๊บนึงครับหมอ
ฮึมอ่ะฮึมอ่ะไม่เป็นไรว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 ะ
ใครไปปลุกป่าไหนหน่อยเด็ก
ไอ้เหี้ยมันบัฟมันบัฟตลกอ่ะ
ไปแล้วก็ให้เขาไปเลย
อยู่ไหนกันเนี่ยพี่รวมไหน
กาดกลาง
โอเคจะถึงแล้วบอกจะถึงแล้วบอกจะถึงแล้วบอก
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เสียหลัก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 พี่เสียหลักเอาเสียหลัก
อาการกันเถอะ
กาดกลางโดนกระทืบแน่
กำลังจะลงนะ
กระทืบร้อย
เอาแล้ว
เป๊ะ
ไม่รอดแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียปุดไป
อะ
หมอหมอ
ไม่อยู่ไหนกัน ลงกันหลักกลางยัง
ลงกระหลักกลาง
โอเค
มึงจะหนีไปไหน
ไอ้เหี้ยมันเงียบจังวะฮะ
เฮ้ยเสียงไปไหนอะ
มาดาม
เสียงไปไหนอ่ะไอสัตว์ก็เม้มไงควาย
เสียงไปไหนถาม
ที่ damage ไม่ไหว
โง่เลยเชี่ยนรก
เสียงไปไหนกูถาม
ไม่มีปากแล้วโดนไม่มีปากแล้ว
เสียงไปไหนวะ
เดียวเหี้ยไม่เดียว
ไม่น่าเข้าอ่ะไม่น่าเข้า
อะไรอะไรไม้โง่ๆทำควยอะไรไม้โง่ๆทำควยอะไรได้ไม้โง่ๆทำควยอะไรกูได้เหี้ยไม้โง่ๆไอ้โง่
จริงโง่จริงโง่จริง
ควาย
โง่จริงโง่จริง
จน ที่ไม่มีเหี้ยเลยจนจัดไอ้สัตว์
เดี๋ยวรอรอรอ
กูรับตัวชุบแต่ตัวชุบฉลาดมึงเคยเห็นปะ
โดนไม่มีปากแล้วปากเสียงหาย
เงียบจัด
ถอดหูฟังครับถอดหูฟัง
เสียงไปไหนอะ
ถอดหูฟังถอดหูฟังถอดหูฟังเว้ย
มึงเคยเห็นปะตัวชุบที่มีสมองอ่ะโง่
ถอดหูฟังเว้ยถอดหูฟังเว้ย
คุยอะไรมึง
โอ้ยเหี้ยแม่งเยอะชิบหาย
มามา เรียกอะไร
โอ้โหเหี้ยวิ่งหอยอยู่นี่สองสองสี่หกแปดสิบสิบสอง
มันเถอะ
สิบห้าวันสิบห้าสิบห้าสิบหก
เสียงไปไหนหมดไหนเชี่ยควยกาจริงไอ้เหี้ยกูประเมินมึงสูงไปวะกูนึกว่าแบบมีฝีมือกว่านี้นะเว้ยไอ้เหี้ยผิดหวังจัดผิดหวังจัด
มีแต่ตรงแต่ไม่มีอะไรอ่าอ่าไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่นี่เองไอ้สัตว์มึงไปไหนมา
ผิดหวังกับแม่งจัดไอ้เหี้ย
ผิดหวังว่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ก้างไอ้เหี้ยไอ้ควายมีเหี้ยอะไรไอ้ควาย
ใช่ใช่อุ้มหายเลยครับเต็มที่เลย
ไม่ทนมือกูเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เป่าก็ร้องเลยไอ้เหี้ยมีคุยอะไรไอ้สัตว์
ตอนเปิดตอนเปิด
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้เหี้ย
ตอนนี้ เจ เค เสียงไปไหน
ไอ้ควายเริ่มก่อนไอ้แท้ๆมึงร้องเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ทำไมอ่ะพวกกูมีตัวชุบไอ้เหี้ยตัวแหลมเลยมึงไงเหี้ยที่บอกโง่ไอ้สัตว์
หนูอยากเป็นบอสครับพี่หนูอยากเป็นบอสครับ
เดี๋ยวรอพี่ตามหาหนูอยู่นะพี่บ๊อบ
หนูอยากเป็นบอสครับ
บอสไงไอ้เหี้ยถ้าคนรู้มึงทำเหี้ยอะไรไว้เขาจะด่ามึงเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้โง่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่พี่บอสบ๊อบหรือพี่เบ๊บ๊อบอ่ะเนี่ยพี่เบ๊บ๊อบอ่ะไอสัตว์ไอตะถุนไอขยะไอควายเหี้ย
เดอะเบ้เหี้ยเดอะเบ้เดอะบอสคุยมึงเดอะเบ้เหี้ย
บอสไอ้เหี้ย
มึงเก่งเก่งไอ้สัตว์เอาหัวมาตบพี่เหี้ย
กูเอาทาโกยิกิฟาดปากเลยควายข้างหลังมึงไงที่โง่
มึงสูงส่งไอ้เหี้ยมึงอยู่ใต้ตีนกูไหมไอ้สัตว์
ไม่มึงเก่งมึงเก่งให้เหมือนตอนที่เหมือนตอนคุย story ด้วยนะ ไม่ใช่บอกว่ารอลุงรอลุงผมตัดสินใจไม่ได้รอลุง
รอลุงรอลุง
ไม่มีสมองคิดเองมา
ตาแทงแล้วตาแทงเขาแล้วนะตาแทงเขาแล้วนะแต่บอกว่ารอลุงครับรอลุงครับ
รอลุงตัดสินใจเลยครับ
ตาแทงแล้วนะ
ไม่มีคุยเลยเลย
ตาแทงแล้วนะตาแทงเขาแล้วนะ
แต่แทง
ให้กูวอปะล่ะให้กูวอปะล่ะแล้วถ้ากูพูดจริงๆแล้วมึงจะรับปะล่ะ
ไม่เห็นนะเห็นแต่ปากฉลามมาเห็นแต่ขวด ไม่เห็นเลยนะมาเชียร์
ปากฉลาม
เห็นไหมเหี้ยปากหลามอ่ะคุยเหี้ยสภาพมึงไงเหี้ย
มีดมีดถีบให้หน่อยมาเชจะปิดมีดมีดถีบให้หน่อยมาเชจะปิด
ไม่ไม่แทงแทงแทงเขาแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนคุย story เดี๋ยว
ให้ผมไปหาเรื่อง
รอดูว่า
ผมตัดสินใจไม่ได้
พอโดนเลื้อนใส่ก่อนแล้วโดนเลื้อนกลับก็รับไม่ได้
ต้องรอลุงอย่างเดียวเลยครับผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมมีหน้าที่ฟาร์มครับ
ไอ้เหี้ยถ้าเขารู้มึงทำเหี้ยอะไรเขาจะด่าไอ้เหี้ยไอ้โง่ไอ้สัตว์เปิดก่อนเองแท้ๆไอ้เหี้ยพอกูทำมั่งร้องไอ้สัตว์งง
อย่าร้อนอย่าร้อน
ไอ้เหี้ยงง
ฮัลโหลอย่าร้อนนะ
ไม่ร้องนะหนูบ๊อบไอ้สัตว์
กูเห็นร้องทุกเรื่องอ่ะร้อง
ไอ้เหี้ยร้อง
แต่แต่แต่แทงเขาแล้วนะแต่แทงเขาแล้วนะแต่รอ
ไอ้เหี้ย
ตัดสินใจ
แทงแทงเขาก่อนแต่รอลุงกูงง
ไงมันไม่ไหวเข้าใจไหมมันไม่ไหว
แทงเขาก่อนรอรอลุงก่อนครับรอลุงก่อนครับรอลุง
รอลุงครับรอลุงครับ
ไอ้เหี้ยบ๊อบตายไปนานแล้ว
อี
ตัดสินใจไม่ได้ครับรอลุงก่อน
พี่ลิกอาวุธใหม่
เดียวด้วย
ไอ้เหี้ยกูถามจริงถ้าลุงเขารู้ว่ามึงทำเหี้ยอะไรไว้เขาจะว่าไงวะไอ้สัตว์เหี้ยไอ้เหี้ยมึงนี่จังไรจริงไอ้สัตว์บ๊อบ
ไม่มีค่าเลยเว้ย
เมจากอะไรแจงไปเพิ่มอีกนะครับ
เอ้ย บี ที ซี อยู่วะ บี ที ซี อยู่วะอืม บี ที ซี อยู่วะ
มีมีครับมี
ขายไหมครับ